สวัสดีครับ วันนี้ทัวร์ออมบุญนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระกันอีกนะครับ วันนี้เราจะมากันที่เขตบางพลัดครับ เราจะมาไหว้พระทำบุญกันที่วัดอาวุธวิกสิตารามครับผม วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีครับ ชนิดสามัญ ตั้งอยู่ในแขวงบางพลัดนะฮะ เขตบางพลัดกรุงเทพครับ วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดปากคลองบางพลัดนะครับ หรือว่าวัดบางพลัดนอก มีเรื่องเล่าว่ามีพระและก็ชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะครับ อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับ เมื่อครั้งเสียกรุงพศสองพันสามร้อยสิบ เข้ามาตั้งรกรากนะครับ ต่อมาพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสองนะครับ จึงได้ตั้งเป็นวัดขึ้น โดยมีพันเอกพญาอาวุธพันพเด็จนะครับ หรือว่าท้วมเจ้ากรมคลังแสงในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ได้อุปถัมภ์วัดและก็บูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะสงฆ์ แล้วก็ขอพระราชทานนามวัดใหม่นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ พระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ พระราชทานนามว่าวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง วัดอาวุธวิกสิตารามได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมานะครับ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ ชนิดสามัญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็มีองค์พระประธานนะครับ คือพระพุทธชินราชจำลองนะครับ เราก็เข้ามากราบไหว้แล้วก็ขอพรกันได้นะครับ เมื่อเราออกจากพระอุโบสถมาแล้วนะครับ ตรงทางขึ้นพระอุโบสถนะเป็นบันไดนาคนะครับ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็จะมีองค์เทพยดานั่งประจำจุดอยู่นะตามมุม และที่เห็นนี่ก็คือพระราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้าครับ ครับท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าตรงทางขึ้นพระอุโบสถนะครับ เป็นบันไดนาคนะครับ นาคเจ็ดเศียรทั้งสองด้าน แล้วก็มีองค์เทพพยดาประจำจุดอยู่นะครับ แล้วก็มีสิงห์ทองอีกสวยงามมากทีเดียวนะครับผม และเมื่อเราออกมาทางด้านหน้าโบสถ์นะครับ ตรงรั้วทางเข้านะครับ ก็จะเห็นเป็นสวนหย่อมสวยงามนะครับ ก็จะมีเทพยดาและก็สิงห์ทองนะครับ ตั้งประจำจุดอยู่นะครับ แล้วก็ที่มองเห็นนะครับ ก็จะมีองค์พระนะครับ ก็มีธรรมจักรนะครับ เมื่อองค์พระที่เราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นพระแกะจากหินนะครับนะแกะสลักจากหินก็คือพระพุทธวิเศษมงคลนะครับผมปางนาคปลกนะครับ สวยงามทีเดียว แล้วก็จะมีธรรมจักรนะครับ แล้วก็เป็นธรรมจักรหินแกะสลักเช่นกันนะครับนะทั้งสองด้านก็จะมีพระโมคคัลลาสารีบุตรประจำอยู่นะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนะอยู่เบื้องซ้ายของโบสถ์นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็อยู่เบื้องขวาของโบสถ์ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีเทพยดา และที่มองเห็นอยู่นั่นก็คือพระอุปคุตนะครับ ก็คงจะเป็นหินแกะสลักเช่นกันนะครับ และที่เห็นเสาอยู่นะครับมาเสาหินตรงนั้นก็คือเป็นเสาหินของพระเจ้าอโศกนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ และเมื่อเราเดินมาข้างๆรั้วของพระอุโบสถนะครับ เราก็จะเห็นศาลเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นศาลของท่านพันเอกพญาอาวุธพันพเด็จนะครับ แล้วก็มากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ และข้างๆศาลนะครับ ก็จะมีประวัติของท่านพันเอกพันพญาอาวุธนะครับ ให้เราได้อ่านกันนะครับ เราก็มาอ่านดูกันได้นะครับ เมื่อเดินมาด้านหลังศาลนะครับ เราก็จะมีเห็นต้นตะเคียนสองต้นนะครับ เป็นตะเคียนคู่นะครับ เราก็ไม่รู้ประวัติมานะครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ก็คือโบสถ์หลังเดิมนะครับผมนะฮะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ มีพระเจดีย์ทองอยู่สามองค์นะครับ อยู่ด้านหน้า และโบสถ์หลังนี้นะครับ ก็จะมีมุกอยู่ด้านหน้าโบสถ์ด้วยนะครับผมนะเมื่อเราเข้าไปภายในรั้วของโบสถ์หลังเก่าแห่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นมีองค์เทพยดานะครับสององค์นั่งประจำหน้าโบสถ์อยู่นะครับ และสิ่งที่สะดุดตาผมนะครับก็คือพระสีมานะครับ เป็นรูปดอกบัวนะครับ สีขาวนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ เป็นพัทธสีมารูปดอกบัวนะครับ รอบล้อมอยู่ที่โบสถ์หลังเก่าแห่งนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่ประชาชนให้ความเคารพและศรัทธาครับ ก็คือศาลาแม่ชีบุญเรือนโต้งบุญเติมครับผม และก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะแม่ชีโต้งบุญเติมครับ เราก็ไหว้สักการะพระสยามเทวาธิราชด้านหน้าก่อนนะครับผม เมื่อเข้ามาก่อนที่จะขึ้นไปบนศาลานะครับ ก็จะจะมีพระพุทธรูปนะต่างๆ ให้เราได้ไปกราบสักการะกันนะครับ เราก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้กันก่อนนะครับผมก่อนที่จะขึ้นไปสักการะแม่ชีบุญเรือนข้างบนนะครับผม ครับอย่างพระพุทธรูปที่เราจะกราบสักการะตรงด้านล่างนี้ก็คือพระพุทธเมตตานะครับเราก็มากราบขอพรได้แล้วเมื่อเราขึ้นมาด้านบนนะครับของศาลาคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแล้วนะครับด้านซ้ายมือนะครับเราก็ไปสักการะพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์หรือว่าพ่อปู่ชีวกนะครับคุณหมอชีวกนะครับ เราก็มากราบสักการะได้ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในศาลาของแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะครับเราก็จะพบว่ามีประชาชนนะครับมากราบสักการะแม่ชีกันมากมายทีเดียวนะครับผมขนาดวันนี้นะเป็นวันธรรมดานะครับก็ยังมีผู้คนมาสวดมนต์ต่อหน้ารูปเหมือนของแม่ชีนะครับแล้วก็สิ่งที่นำมาถวายแม่ชีก็จะเป็นกล้วยดิบเกลือปูนแดงนะเม็ดสาคูพริกไทยดำแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับอย่างผลไม้เนี่ยนะครับเมื่อ ถวายเสร็จแล้วสามารถนำไปกลับไปบ้านนะครับกินเป็นยาได้นะครับนะก็ทุกคนก็มากราบสักการะแม่ชีกันนะก่อนที่แม่ชีจะมาอยู่วัดแห่งนี้นะครับก็ก็เคยอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์มาก่อนนะครับ ก่อนกลับนะครับเราก็จะมาทำบุญแล้วก็ทำทานนะครับให้อาหารปลากันที่สวนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเราก็จะมาให้อาหารปลากันครับผม ครับวันนี้เราก็พาท่านทัวร์ออมบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้โอกาสหน้านะครับเราก็จะพาท่านไปอีกนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะครับผมมีความโชคดีมีชัยตลอดไปครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ